เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้มาพบกับเกมเจ็ดบาปกัน มาวันนี้ก็จะมาเปิดตู้ของ อ่าอาเธอร์ไออาเธอร์ฟ้าปะใช่ที่มันแบบคีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเออเนี่ยแหละ ก็นั่นแหละผมสะสมมาจากการที่ login ทีละวันทีละวันเพื่อเอามันเนี่ยแหละมาอย่างน้อยก็คงทุกคนก็คงรู้ skill กันหมดแล้วเนาะ คงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเพราะมันอยู่กันมาตั้งสิบวันแล้วคงรู้จักกันหมดแหละงั้นผมเปิดเลยแล้วกันไปเลยไม่รอไม่รอ ต้องมีสักวันต้องมีสักวันขอไออาเธอร์เนี่ยสักหกตัว มาร์ทไอเต็มก็ได้ไปเล่น เห็นคนเขาบอกว่าคีมันแรงได้ใจมาก เพิ่มเกรดอะไรนะ เกรดหนึ่งจุดต่อคีหนึ่งอ่ะสิบเปอร์เซ็นต์อะไรนั่นอ่ะ อะไรครับเนี่ยคุณพี่ ให้ผมหน่อยไม่ได้เหรอ แป๊บนึงนะ มา อุ้ยเดี๋ยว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 ใช่เหรอ ใช่เหรอ ได้เหรอ ถามจริง อุ้ย เดี๋ยวกิ่งไม้นะเนี่ย เดี๋ยวไม่ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ลุ้นด้วยนะว่าว่าจะได้หรือไม่ได้นะ อันนี้ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกเชิญชากับไอไอเกลือเกลือเกมนี้แล้ว โคตรเซ็งอ่ะเอาจริงๆผมไม่รู้สึกอะไรกับไอพวกนี้อีกแล้ว หลังจากที่ผมเปิดหกร้อยไม่ได้ดันสักตัว บ้าปะเนี่ยคุณพี่บ้าหรือเปล่า ฮะ ขอดีๆอาเธอร์มาขออาเธอร์แล้วกัน อาเธอร์มามันติ โป้งไม่ใช่ตัวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เมื่อกี้ลืมดู มาหนึ่งสองสาม โอ้อลิสจังอลิสจังนะเจ้าหญิงอลิส เจ้าหญิงอลิสอะ เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้ไม่เคยได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อไอตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้ดีดีดีอันเกตเพิ่มเกตเพิ่มเกตเออดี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  ไม่เคยได้ไม่เคยได้โอเค โอเคโอเคโอเคอันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเค ท้องฟ้าตาแดงแปลงร่างไม่แปลงร่างช่างมันไปเลยแล้วกันเฮ้ยเซเลเดอร์ เอส เอส อาร์ สองตัวว่ะ เอ้าไปต่อเลย ไม่พูดทำทำเพลงอะไรอีกแล้วไม่สนใจแล้ว มา เฮ้ยหมูอีกแล้วเหรออันนี้ดีปะเนี่ย เฮ้ย ช่างมัน ผมข้ามรัวๆเลย ชินชาไก่พวกบ้านี่ละ สามสิบ มาอีกรอบนึง เอ เอส อาร์ ถ้าไม่มีถ้ามันไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่ผมว่าจะได้ เอ เอส อาร์ ผมกดข้ามไปเลยเฮ้ยอันนี้อีกแล้ว ท้องฟ้าแปลงร่างชิบหาย เอ้ย สวนปะ ไม่สวนข้าม step ที่สี่แล้วนะ เฮ้ยต่อไปดาวอ่ะ ต่อไปดาวอ่ะ มา ต้องมีสักวันบ้างแหละนะ อันนี้ผมรู้สึกอุ้ยท้องฟ้าตาแดงหมูฮอกแปลงร่างสองตัวเอสคานอใหม่ตัวไหมดีมากเลย สวน เฮ้ย ไม่รู้สึกตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้เสียตังค์ไง <laughs> มันไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้อะอันนี้ผมว่าเปิดเล่นๆเลย ก็ได้ปะวะ มาอันนี้การันตี ได้อยู่แล้วการันตีก็เลยไม่ตื่นเต้นชนะด้วยไงล่ะ เนี่ยอยากเห็นฉากพวกเนี่ยในตอนเปิดดัตรอตเวนอะ กี่ตัวเฮ้ยสองตัวตัวแรกปะเนี่ย ตัวแรกตัวสอง ตัวแรก เฮ้ย อาเธอร์ว่ะ อาเธอร์ว่ะ จริงปะเนี่ย เฮ้ย เออดีดีดีขออีกขออีกสี่ตัว อีกสี่ตัวขออีกสี่ตัวก็จะไปแลกไม่ใช่ไปแลกเอาไปอัพให้เต็ม ตัวเขาดีไง ulti คีเขาแรง ใครๆเขาก็อยากได้แต่มันก็ไม่ใช่คงตัว meta ตอนนี้ดัตรอตเวนมันมาบานเลย ตัวคีคีอย่างนี้อย่าไปเล่นเลย อ้าวกดข้ามอีก อันนี้จาง หูแดงนะจ๊ะ ผู้ว่า คง มีแต่มีดีตัวหนึ่งเนี่ยรางวัล Step Up ว่ะถือว่าดี เอาจริงดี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  มา ต้องมีสักวันต้องมีสักวันที่เราจะได้ฝันหมูแดงแล้วเฮ้ยฮอกท้องฟ้าแปลงร่างเฮ้ย เอาจริงวะเนี่ย สวนเปล่า ไม่สวนว่ากระเด็น เอาไม่กระเด็น ผลักไป มีโอกาสมีโอกาสเมื่อกี้ขนาดกิ่งไม้ยังได้เลย เราได้ เอ เอส อาร์ กี่ตัวแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ตัวสี่ โอ้ยสีฟ้า สีฟ้าไม่เอาดี step ที่หกกันนะเว้ย ให้ลง step up ไป มา งูห้องเยว มาบ่อยจังอุ้ยตาแดงตาแดงมีลุ้นอุ้ยกิ่งไม้พอลุ้นยังมีพอมีลุ้น มาสวน อุ้ย เอ เอส อาร์ ต้องมาแล้ว ปะโถ จังหวะเนี่ยครับคุณผู้ชม ผมไม่ยอมเด็ดขาดต้องได้แล้ว เอ เอส อาร์ ถ้าไม่ได้นะผมนี่ลบเกมทิ้งแม่งเลย เออนี่ไงจังหวะนี้แหละของจริง อ้าว อะไรครับเนี่ย สองตัว ตัวเดียวหนึ่งสองสามสามสามตัวที่ห้าตัวที่หกนี่แหละ ตัวที่เจ็ดไม่แน่ใจ สอง โอ้ยแมวตัวนี้ดิเอาไอ้ตัวฟ้าดิ ไม่ใช่ อาริโอ ใช่ไหมไซมอน ใช่เปล่า มาแล้ว เออ มาก็ดีนะ แต่มาบ่อยๆมันก็ไม่ดี เออ มาบ่อยๆมันก็ไม่ดี <laughs> โอ้มา แต่ปั๊บไป โป้งอีกสามรอบ นี่เราไปเปิดดาร์ลอตเวนอีกสิบใบเลย อีกสิบใบที่สะสมมา เปิดแก้ขัดนี่ถ้าได้ท้องฟ้า ท้องฟ้าได้อยู่ แปลงร่างแค่แขนนะตัว ไม่สวนด้วยข้ามแง่งเลย ชิบหาย ผมชินชาไก่เกมบ้านี่แล้ว ไป แต่พี่เก้า อีกสองที ต้องได้ดิ ไป โอ้ตาแดงทุยท้องฟ้าไอ้ขนอเฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหกูอยากเจอ กูอยากเจออย่างเงี้ย ตอนที่กูเปิดดัดอะ มึงทำให้กูไม่ได้เหรอ ดวงกูหมดแล้วมั้งเนี่ย ไอ้บ้า โอ้ย เอาสองตัวสามตัวว่ามา เนี่ยมีเอ็ดคานออยู่ เอ็ดคานอเนี่ยโป้ง เพิ่งเคยเห็นครั้งที่สองคิดดูแล้วกันไอ้บ้า ฮูเอรุซันเดอร์ บง กลายเป็นคุยพงไปซะ กี่ตัวสองตัว สามตัวครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตที่กูได้สามตัว เฮ้ยโอ้ สามตัวอันเนี้ยสามตัวของจริงแล้ว ไออลิซาเบธ นี่กูอัพขั้นสองได้เลยเนี่ยมีตัวปะเนี่ยโอ้ยโอเค โอเคขั้นสอง ขั้นสองขั้นสามเลยเปล่าอีกตัวนึงอ่ะ ไม่สักตัวปะ โป้ง เอเลนเยเกอร์ใช่ที่ไหน โอเคโอเคโอเคได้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 อยู่ได้อยู่ถือว่าดีถือว่าดีได้มาสองตัว ได้ step up ด้วยมาอีกทีนึง มาครั้งนี้ได้ อาเธอร์มาหนึ่งตัวใช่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  อาเธอร์หนึ่งตัวมาท้องฟ้าไม่แปลงร่างไม่ ไม่ขอดูหน่อยซิเผื่อจะชนะสวนว่าถ้าสวนไม่สวนด้วยแหละเฮ้ย <laughs> เฮ้ย เอส เอส อาร์ กี่ตัวแล้วเนี่ย ถามจริง เฮ้ย บ้าไปไหนพวกนี้ ทำไม เมื่อวานไม่ใช่แบบนี้ล่ะครับ คุณพี่ ผมเปิดดัตหกร้อยกว่าเม็ดเกลือเกลือทั้งนั้น ฮะ คุณพี่ทำกับผมอย่างนี้เหรอถามจริง ทำร้ายผมมากเลยนะ ฮะ ทำร้ายผมแบบทำร้ายจริงๆอ่ะ คุณพี่ เนี่ยได้มาสองตัว ก็ไม่เลวตัวใหม่นะจ๊ะสำหรับตัวฟรี ไม่เลวเลยทีเดียวเพราะนี้ได้มาตั้งสามตัวไอ้นี่สามตัว อามตีสบายเลยอะมา ครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ มา ดัด ฉันรู้ ว่าทายอะยากเหลือเกินกว่าจะได้มาได้แต่ตอนนี้อลิสมาสามตัวเลยนะ จะบอกนะที่ไม่มาก็เพื่ออลิสเจ้าหญิงอลิสอะใช่เปล่า นะดัดครั้งนี้เรารักกันเราจะไปอยู่ด้วยกันนะดัด ไป เปิดที่เผลอไปดิ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปดัดจงมาอยู่ในอ้อมอกของเรา ดัดดัดเราดวงดีมากกว่านี้ ตอนนี้เราทำบุญมาดีขอร้องจงมาอยู่กับเรานะเถอะนะนะมา ท้องฟ้าตาแดงไม่โอ้แปลงร่างโอ้ ตาผักว่ะ สวนปะ ไม่สวนกันเอง เออ แม่งเอ้ยท้องฟ้า ตาแดงหน่อยก็ไม่ได้แต่ถ้าสวนมีโอกาสได้อยู่ โอ้สีทองว่ะ แม่งเอ้ย จะแพ้อีก ไม่นะเออ โป้งกลายเป็นโกโก้คัน โอ้ย กูเปิดอีกทีแม่งเลยกูเปิดอีกทีแม่งเลยเอ้าตัวไม่พอ มา อีกทีนะดัด ดัด เรารู้ว่านายยากเย็นกูขอสักตัว กูขอแค่สักตัวแล้วกูก็ได้คะแนนที่อย่างน้อยกูขออันติเวลสองไม่ได้เหรอฮะ ถามจริง หรือว่าเราเปิดพรุ่งนี้สองรอบเลยวะ หรือว่าไปรอเปิดครั้งเดียวแบบสามร้อยเพชรอะไรเงี้ย เอาไหม เอาไหม <laughs> เอาเนาะไปรอเปิดอีกทีสามร้อยเพชร มาไม่ได้มันรู้ไปอะตอนนั้นโอเคครับเอาเป็นว่าผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าวันนี้ถือว่าเราไม่เกลือนะเพราะเราได้ เอส เอส อาร์ มาเยอะมาก มาอัพติกันสบายใจหรือไปแลกตัวสบายตัวเลยโอเคครับงั้นก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับว่าจะเป็นว่าเจอกันใหม่ในใน part หน้าแหละของดัตตู้ดัตไปเจอเราจะมาแก้แค้นกันไว้เจอกันนะไอ้ดัตมันฟ้าไม่ใช่ดัตมันฟ้าไอ้ดัตแดงแสงทางโค้งเทพอสูรไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บฝันดีครับ